ให้เดานะ จะจับน้อยพอเป็นเครื่องต่อรอง แผนโง่ๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเดามั้ง ว่าใครเป็นคนส่งมา
มาดิ มาดิ โอ้ย
iQIYI.